นี่ครับน้อง จะให้ดูนะครับ อ้วนมาก ได้ยินเสียงระเบิดเสียงปืนเนี่ยรักษาก็เหมือนรักษาชีวิตเรานี่แหละครับ เดี๋ยวจะพา มาดูน้องๆครับ อยู่ที่บังเกอร์นะครับ น่าจะหลับอยู่ จะ อยู่ไหม นี่ครับน้อง จะให้ดูนะครับ อ้วนมาก นี่ก็เป็นผ้าเมื่อคืนที่ทำให้ จะเอามาเพิ่มนะครับเพราะว่า เปียก ดินเปียก อ้วนมากเลยนะครับ อยู่กัน3คน น่ารักมากครับปลุกตลอดเลย <laughs> ปลุกบ่อยก็ไม่ดี <laughs> หงุดหงิดก็มีนะครับ ก็ลูกเนาะ น้อง ได้ยินเสียงระเบิดเสียงปืนเนี่ย ไม่ดิ้นไม่ร้องนะครับ ยากันยุงก็จุดให้แล้วไม่มียุง แป้งกันแมลงก็โรยให้แล้ว รักษา ก็เหมือนรักษาชีวิตเรานี่แหละครับ ให้น้องนอนก่อนแล้วกันเราถ่ายคลิป
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ